เสียงมาเสียงมา สวัสดีครับผม ขอเสียงให้สาวๆด้วยฮะ ขอเสียงด้านขวาหนึ่งที่
สวัสดีค่ะ
ด้านซ้ายหนึ่งที่
สวัสดีค่ะ
มา แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อาลัว
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
ลาลาลา
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ามาอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
อาลัว
สัญญามันก็แท้แต่เธอจริงที่เธอรักจริงนะเออน้องไม่หวานยิ่งกว่าเธอเธอจริงเธอที่เธอจริงเธอ
เจ้าไม่พ้นตัวมันจะยาหรือเจ้า
ถ้าพี่หลอกขอให้พี่ตาย
งั้นสาบานให้พี่ฟ้า
โอ้ I will lie โอ้ I will lie มา
ที่ตัวเบเบ้อะ
ขี้ตัวลาลาลาขี้ตัวเบเบ้มา
ที่ตัวตาลาลา
ขี้ตัวเบเบ้
อะ
ขี้ตัว
ตาลาลา
ขี้ตัวเบเบ้
อาย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ามาอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู
อาลัว ลาลา
พี่ชอบเป็นคนพูดได้ไม่เรื่อยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงและพี่เป็นคนมีขี้ห้องพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อดูเสื้อกิลิงถ้าไม่เชื่อดูลิงกินเสื้อ
พี่ไม่ต้องมาลิงนางเสื้อพี่ไม่ต้องมาเสื้อลิงถ้ารักกันจริงก็ได้มาแต่อีกสักที
มันร้อยมากเลยนะมาขี้หกเบเบ้ ขี้หก
ตาลาลา
ขี้หกเบเบ้
ขี้หกตาลาลา
ขี้หกเบเบ้ ขี้หกตาลาลาขี้โหเบเบ้ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ามาอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้ แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ามาอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใคร ขี้ตัวเบเบ้ขี้ตัวลาลาลาขี้จูเบเบ้ขี้จูลาลาลาขี้โฮเบเบ้ขี้โฮลาลาลาขี้โฮเบเบ้ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักใช่ไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักใช่ไหมอู้โอ้แม่ยอดชู สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอเคแนะนำตัวก่อนนะ รู้จักผู้หญิงก่อนเลยแล้วกันฮะ
สวัสดีค่ะ Stop the Star 8 ค่ะ
อาเชิญคุณน้องฮะ
สวัสดีค่ะ สมายเดอะสตาร์8ค่ะ
เอาว่าสวัสดีครับแคนเดอะสตาร์8ครับผม โอ้ย มา ไหนๆนะฮะมางานคนเยอะๆทั้งทีอย่างนี้นะครับ ขอเสียงทุกคนหนึ่งที่ โอ้โห ดังมากดังมาก
คนเยอะมาก
แม่วันนี้นะต้องบอกตรงๆว่าอิจฉาชาวบางแคมากๆเพราะว่ามีห้างใหญ่ๆให้เดินอย่างนี้นะฮะครบเครื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นดูหนังกินข้าวช้อปปิ้งนะฮะรวมถึงธนาคารก็มีนะขาดอย่างเดียวต่อทะเบียนบ้านไม่ได้แค่นั้นเองครบหมดแล้วนะจริงๆครับ
พี่บ้าปะเนี่ยนี่ห้างนะพี่ไม่ใช่ศูนย์ราชการ พี่จะให้เขามาต่อทะเบียนบ้านที่นี่ทำไมอ่ะ
เออ
พี่
ไม่
โหจบเลยทุกอย่าง
ก็อย่างนี้แหละ ก็อย่างนี้แหละนะ คนใจลอยไงพี่แคนช่วงนี้ใจลอยมาก สงสัยอยากไปเที่ยวปีใหม่
ใช่
ไม่ใช่ครับที่ใจลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยเพราะว่าใจตอนนี้อยู่กับทุกคนหมดแล้วฮะตอนนี้ เอาละครับโอเค
ช่วยๆกัน
ก็ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับยังไงพวกเรามีโอกาสมาวันนี้ก็ขออวยพรล่วงหน้าแล้วกันว่ายังไงนะฮะปีใหม่ปีนี้ก็อยากให้มีความสุขครับเรื่องอะไรที่แบบว่าไม่ดีที่แบบมีความทุกข์ในปีที่ผ่านมาก็อยากให้ทิ้งมันไว้แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานเนี่ยขอให้ได้โบนัสเยอะๆเลยเอาสัก10 เดือนได้เลยนะฮะใช่
แล้วถ้าหนูเป็นนักเรียนแล้วหนูจะได้อะไรพี่
แฟนคลับสมัยครับน้องหาเรื่องผมตลอดเลยนะ
หาเรื่องตลอด
ไม่ใช่ไง ก็หนูเป็นนักเรียนอะพี่ให้หนูได้อะไรอะหนูไม่ได้โบนัสอะ
ถ้าหนูไม่ได้โบนัสเดี๋ยวพี่ซื้อโดนัทให้กินแล้วกันโอเค นะ
ดีดีพี่อร่อย
โดนัทจะได้ห่วงใยหรือยังไงพี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
พี่ตอบแถๆไป
แพ้ตลอด อ่ะจริงๆก็ในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็
โอเคครับผม
Stop และเพื่อนๆเนี่ยในวันนี้เลยเราขนเพลงสนุกสนุก happy มาเยอะมากๆส่วนใครที่รอหนุ่มอีกคนนึงนะที่แบบ ต้องใจเ
เสีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โหเสียงดังมาก
เดี๋ยวก่อน จะบอกว่าใครที่รอหนุ่มอีกคนเนี่ยยังไม่ได้เจอ
อ๋อใช่ ของดีอะเก็บไว้นู่นเลยหนูนู่นนู่น
โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยไหนๆก็ยืนกันแล้วเห็นสองสาวเขายืนคู่กันแล้วนะครับอยากฟังสองสาวร้องเพลงคู่กันไหม
นานมาก
โอเคครับผมแล้วก็ขอเสียงดังให้กับสมายกับสต็อปครับ
ค่ะ